ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะ มื้อนี้เอียงพาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนะคะพี่น้อง เวลาเก่าเวลาเดิมหลังเลิกงานนะคะ จั่งใดเอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรเด้อค่ะพี่น้อง ช่องสาววานรคนไกลบ้านก็เป็นช่องน้อยๆค่ะพี่น้อง สามารถติดตามได้สองช่องทางเนาะ ทั้งเพจ YouTube แล้วก็ทั้งเฟซบุ๊กค่ะพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปเอียงเฮ็ดติ๊กต็อกพร้อมนะคะ เดี๋ยวจั่งใดเอียงสิลงไว้ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มากินข้าวนำกันแซ่บๆ มาเบิ่งว่าเอียงพาพี่น้องกินหยังเนาะ มื้อนี้มากินอาหารมักพี่น้อง ซุปอันมะเขือเนาะ ใส่ปลาทูนะคะพี่น้อง พอดีน้องเพิ่นเอามะเขือมาให้เนาะ ก็ขอบคุณคุณแม่น้องอารีนาเนาะ เพิ่นเอามะเขือมาให้สาวเอียง อันสาววานร สาวเอียง สาววานรก็เลยเฮ็ดป่นมะเขือ เน้นมะเขือบ้านเฮา ผักกินกับก็สิมีผักแพวค่ะพี่น้อง อันพริกหวานเนาะ พริกหวานเฮา ปาปริก้าน้อย พริกหวาน แล้วก็อันผักพลูคาว แล้วก็สลัดคอสค่ะพี่น้อง มามื้อนี้กินข้าวเหนียว เอียงเคยเฮ็ดคลิปวิดีโออันซุปบักเขือไว้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวคลิปเฮ็ดปลาทูเดี๋ยวเอียงสิให้ลิงก์ไปนะคะ เมื่อวานเอียงไปร้านอินเดีย ไปร้านอินเดียแล้วได้ปลาทูมาก็เลยเฮ็ดปลาทูค่ะ วิธีเฮ็ดปลาทูกะคนไกลบ้านเขาก็เจ้าก็เฮ็ดกินจั่งซี้พี่น้อง เดี๋ยวเอียงสิให้คลิปไปเนาะ ให้ลิงก์ ง่ายมากค่ะสูตรนี้ บ่ยาก บางคนมันก็ซื้อเอาพี่น้อง แต่เอียงว่าเฮ็ดกินมันสุขอนามัยดี แล้วแต่ผู้มันสะดวกเนาะ โอ้ย แซ่บซุปบักเขือ มันสิเลยพี่น้อง เพราะมาเจ้าของปลูกก็ปลูกอยู่พี่น้อง มันยังว่าแต่ออกดอก คำใหญ่ๆ พี่น้องคำใหญ่ๆ กินอาหารบ้านเฮาก็มีแฮง พลูคาวนี่เข้ากันเลยพี่น้อง ยังมักพลูคาว มาเด้อพี่น้อง <coughs> ทั้งไทยทั้งลาวทั่วโลกค่ะ มากินข้าวนำสาววานรเนาะ เรียนมะเขือพี่น้องมื้อนี้ ยังกลับบ้านไปแล้ว อยู่บ้านมะเขือหลายหลายพี่น้อง จนบ่อยาก <laughs> ไปมาอยู่นี่โหยหา ปลูกก็ยาก ข้าวติดมือพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศเย็นพี่น้อง 20 องศา เยอรมันก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว มื้อนี้20 องศาบางคนเบิ่งคลิปก็สิว่าโอ๊ยสาววานรคือใส่เสื้อ หน้าร้อนบ่แม่นว่าติ ใส่เสื้อยาว มันเย็นพี่น้อง เฮาก็ป้องกันสุขภาพไว้ก่อนค่ะ พริกหวาน มันบ่เผ็ดเลยพี่น้องบอกไว้ก่อน มันหวานค่ะ คือสิตกพี่น้องครึ้มมื้อนี้ มันมีแดด หนาวแล้วก็ฝนสิตก หิวข้าวมาเด้อพี่น้อง <coughs> ทางบ้านเขาได้หยังกินเนาะ อยู่ไทยกินข้าวแลงซื้อหยังกินข้าวเที่ยง ตกเลยพี่น้อง <laughs> ฝนตก ตกแล้ว ผักแพรว แซ่บเนาะ บ้านเฮาเนาะพี่น้อง บ่อึดบักเขือกิน อยู่นี่แพงอยู่นะคะ อันนี้น้องมาซื้อมาจากงานไทย ยังไม่ไป เฮ้ย เอามาให้ บ่ได้ไปไสนำเพิ่นดอกพี่น้อง ช่วงนี้เฮ็ดงานยุ่ง เฮ็ดงาน 6 มื้อ หยุด 2 มื้อ ได้มื้อหยุดมื้อเดียว เวียกงานเฮือนก็เบิดเวลาแล้วค่ะ เอฟซีถามว่า สาววานรมีแต่พากินอาหารลาว คนลาวพี่น้อง คนสกลเด้อค่ะ เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่า ผู้ใดอยู่สกลก็มารู้จักกันไว้เด้อพี่น้อง พี่น้อง เอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะ ถ้าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมคลิปเอียงจนจบนะคะ จั่งใดก็อย่าลืมให้กำลังใจกันไปโดนๆนะพี่น้อง ฮักกันหน่อยๆเนาะ แต่ฮักกันไปโดนๆ จั่งใดก็มาเบิ่งกันเทื่อหน้าว่าเอียงสิพาพี่น้องกินข้าวกับหยังเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณมากๆค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย